จะแรนดอมนะจะแรนดอมนะ
เฮ้ยกูไม่อยู่คนเดียวไม่เอา
พี่ฟาร์มอยู่คนเดียว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้า
เล่นดอมโอ เฮ้ย
นี่ตัวโกงว่ะ
โจโรโนโจวาน่าผู้นี้มีความฝัน ยี่ skill มีอะไรบ้างวะ
จริงเราต้องอยู่วงให้นานที่สุดเลยวะ
เฮ้ยอะไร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 นี่มันสไตล์ของเพื่อนรักของฉัน
อะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไงล่ะ
เรื่องสูงๆนี่
อะไรเนี่ยโอ๊ยแกไม่มีทางไปถึงความจริงหรอก
หมายตัวได้
ดูพี่ฟาร์มพี่ฟาร์มเก่งสุด
เก่งสุด
เอเวต่อยกูต่อยกูเปิดกูนัว โดดมากูต่อยยังนัวเอาเอาเอาผู้หมาตามไม่น่าเข้าเหรอสตาร์เบิร์ส
เฮ้ยอยู่คนเดียวนี่มันลำบากชิบหาย
เอ้ยโดนล้วง
เขายังไงทางไหนที่ไหนบ้าง
ไหนอุ้ยอู้อู้คนแรงอะตัด What the fuck ว้าว
มา
พี่ฟาร์มล็อกใครบนเสร็จล็อกใคร
พี่ฟาร์ม
เฮ้ยอย่าอย่า โอ้ยเลือดไม่ลดเลยอะเลือดไม่ลดเลยรู้สึกไง
รุนแรงยังอ่ะ
โอ้
หลอนพี่ฟาร์ม
แกสินะที่ทำลายพวกฉัน
อ้า โคเลียนเอพีหนูไปตัด
โอ้ย
อย่างแรงก็บอกเลย
มิลเลอร์แม่งโหด
เฮ้ยมีคนเลือดน้อยนี่ไงโอ้คิวแรกของโกเดียนเอพีเรียโต แต่ผู้ที่มีความฝันอยากจะคิวให้ได้ถึงสักสองคิวอ่ะ
โอ้โหตีไม่เข้ามาถึงจังหวะ
ไอ้แม่งไม่หัว
อะไรพี่
เวลาผมหมดอ่ะ
เฮ้ยรอดว่ะ
อุ้ยไอ้นี่มา
เต้ไม่ช่วยแล้วเต้ไม่ช่วยแล้วโอ้ย
โกงโกโด มาตรง
โอ้แม่มึงอะกลับบ้านละบายเจอกัน
อะไรมันแก้มิลเลอร์แต่ว่ามันโกงจังวะ
เอ้าทำไมพี่ตายอ่ะ
ตัวกลาง ปล่อยพวกปลาใหญ่เขาอยู่ในบ่อกันไปเราก็เก็บหอยสร้อยแถวเนี้ยแล้วเต้ไปยุ่งกับใครเลย เต้ตัวเต้ตีด้านหลังแล้วมันแรงขึ้นนะ
ตรง
ไอ้เหี้ยแล้วมึงตีกูทำไม
เอาพี่บอกว่าตี
มาตรงมาตรง
เฮ้ยเต้พี่ช่วยเต้พี่ช่วย
กูกู
พี่
ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง ครับ
พี่ฟาร์มพี่ผมทำไมอ่ะพี่พี่ฟาร์มต้องก่อนนะ อยากท้ายคนหนึ่งกับพี่
พี่ยิงกูฝันแล้วเหรอพี่พวกนี้มันดักฆ่าผมพี่
เอาเลยฆ่าฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย
เราไม่ต้องมายุ่งกับกู
ไม่เอาไม่เอาพี่ยิงมา
โอ้ยยังเลย
เอาให้สนุกเอาให้สนุกฆ่ากูเลยเอาเลยเอาเลยเต็มที่
มาดีมาดีมาดี
พี่ฟาร์ม
เอ้ยคุณคุณนมลงเอานี่นะ
ฆ่ากูเลยเอาให้สนุกเอาเลยเต็มที่เอาเลย
พี่แต่ผมเชื่อพี่ได้
อิงมานี่มาอิงมานี่มา
แต่กูไม่อยากให้มึงช่วยกูไม่อยากให้มึงช่วยกูไม่อยากให้มึงช่วย กูไม่อยากให้มึงช่วย
โกงเกิน
มันจบแล้ว
ไอเกม
ไม่นะ
สุดท้ายแต่ที่หนึ่งนะครับ
เล่นเล่นรอบเดียวดีไหมเล่นรอบ
พี่ฟาร์ม
เล่นรอบเดียว
พี่ฟาร์มคือเขาพี่
ไม่เล่นแล้ว
ที่สุดท้ายสุดท้าย
ฆ่า
มันเลย
เลย
วอร์มวอร์มวอร์ม
เล่นอะไรดีวะ
การ
เฮ้ยสตาร์แพนตินัมโกเรียนเอพิเลียนน่ะมันกากจำไว้ เยอะเลยเยอะเลยตัวเซ่วิจับกิ้ง
วอร์มก่อน
และแกก็คือ objection
Object
มูดามูดามูดา
objection วะ
มูดาอยู่ไหนกันวะ
ตรงกลางเลยพี่
ตรงกลาง
เฮ้ยโจ
เฮ้ยเดียว
ผมก่อนแล้วระเบิดได้
คาเทนคือโบกะ
พูดภาษาไทยดิเฮ้ยอะไรอะไรโอ้โหเขากำลังสู้เขากำลังคุยกันอยู่ยังไง
ลุมแม่งเลยพี่ลุมแม่งเลย
เตะแข้งสายฟ้า
ยังไงแค่สายฟ้า
ไอ้ผมทำไมจะไป
ฟ้า
ลุมด้วยลุมด้วย
รู้รู้รู้
โอ้ยเดียวเฮ้ยมีอันตีแล้ววะ
นอนกันตายเพราะไซตามะ
บังใคร
เฮ้ยถ้าเป็นเทนะโอ้สวาโรเอ้า
พี่เช้าพี่สวารุโตพี่เช้าสแตนผม
อะไรอะไรไปไหนอะไปไหนอย่างนั้นอะ
บ้านอยู่พี่บ้านอยู่
ดิโอ
หมดพี่
ดิโอดิโอ
เฮ้ยดิโอเลือดหมดแป๊บนึงดิโอเลือดหมด
ดิโอ
อีจีโก
ดิโอ
ไม่นะ
ดิโอ
ผมโดนข้างหลังตีนิว
ตาเพทินัมคือสแตนที่แข็งแกร่งที่สุด
อะไรวะ
เตะ
อะไรอะไร
มาฆ่าผมเดินว้ามาเนี่ย
เอาเหรอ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 ว่าไงโจสุเกะคุง
ไปไหนวะ
ผมลูกเตะแข้งสายฟ้า
อยู่ดีมาที่ดีมาที่ดีโจทาโร่มาที่ดี
เฮ้ยโจทาโร่ไม่มีอันติบูดาวิ่งไปแล้ว
ตี
โอ้ไม่เอาได้ดิว
โอ้โคตร
อะไรอะไรโจทาโร่วิ่งหนีไม่ได้เหรอ
พี่ฟาร์มเมียนติแล้วผมรู้นะพี่
ลุยแล้ว
อันนี้พี่มันเอาหมด
ไปไหนไปไหน
เดียวแม่งเดียวแม่งหนีโจทาโร่แล้วพูดว่าแป๊บนึงมาดาว
ไปไหนไปไหน
โจทาโร่
ไปไหนไปไหน
ลาช็อตไงลาช็อตไงรู้สึกไงรู้สึกไงรู้สึกไง
ได้เก่งได้เก่งอ่ะได้เก่งได้เก่งเหรอ
เนี่ยเนี่ยไหวปะล่ะไหวปะล่ะไหวปะล่ะแล้วไหวปะล่ะฮะฮะคิซารุคุง
เทียมหมดสต็อกอ่ะ
Objection
ออกยิชั่นอย่างนั้นเหรอ
แต่น้อง
รู้ไหมว่าตาที่แล้วแกทำอะไรฉันไว้ฮะ
เรื่องมันน้อย
โอ้
ฮะ
ไอ้ตัวขี้โกงไอ้พวกขี้โกง
เฮ้ยแกทำอะไรฉันอ่ะดิโอเฮ้ยสาวาริโกเออบุดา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 
ด่าดี
ว้า
ลาด
เฮ้ยใครแม่งฉีดเด็กก้อนโอ้โอ้ดิโอ
พี่ฟาร์ม
อะไร
ซูยิวาโจทาโร่
โอ้อะไรที่จะสู้ฉันอย่างนั้นเหรอดิโอ โอ้เรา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 
เฮ้ยเฮียเนี่ยทำแรงยังอ่ะ
คนแจมอะพี่มัน
ดิโอ เฮ้ยสวัสดีคือ stand ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า stand ของฉันน่ะเหมือนของนายนะเรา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 
สแตนแกมันขี่
เพลงดับเลย อะไรนี่
ว่าเต่า
คนร้ายที่แท้จริงนะก็เดี๋ยวเดี๋ยว
คนร้ายที่แท้จริงก็คือมึงไงล่ะ อุ้ยนี่มันดิโอ
พี่ฟ้ามเองลาช็อตฉัน
ไม่ไม่ต้องพูด
ปิว
ไปแล้ว ดิโอ ดิโอ ช้าไปดิโอ
เราไปบีมา
โอ้เร็ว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 สวัสดี เออบุดบุดบุดเร็ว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 โอ้ดิโอตัวจริงวะ พี่เป็นสตาร์แพนด้าประเภทไหนวะเนี่ยแม่งตะโกนมูด้ามูด้า เอ้ย โอ้ยขนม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  ไซตามะคิดจะสู้กับสตาร์แพตตินัมอย่างนั้นเหรอ เยอะเลยเยอะ
ไปแล้ว
แกคิดว่าแกจะหนีจากสตาร์แพตตินัมรอดอย่างนั้นเหรอเออมูเด้อมูเด้อเร็ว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 
ไหนวะไหนพนักงานอยู่ไหนวะคิดว่าเฟี้ยวมากเหรอ
อยู่ไหนล่ะแกโอ้สวัสดี เร็ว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 ดิโอ
เรียนตีแต่พี่โดนไปแล้ว
ทำไมไม่ใช้อ่ะทำไมไม่ใช้อ่ะทำไมทำไมดีโอไม่ใช้อ่ะ
ดีโอคูดาวโดนลุม
ดีโอคูดาว
แล้ววิ่งเร็ว
ไอ้นี่มัน ขนมของฉัน
พี่
แกอยู่ไหนเจ้าขนมตัวที่สองของฉัน เรื่อ
โอ้โกงเกิน
แกคิดว่าแกจะรอดอย่างนั้นเหรอเซวะ เซวะเร
เยอะเลยเยอะเลย
ตามไปทำโดนกู
ตายไปที่ดำเหรอ
โอ้
ตามพี่น้ำเหรอ
เซวะเร
ตามพี่น้ำเหรอ
แกคิดว่าแกจะเอาเดกอนมาฉีดทุกคนอย่างนี้ไม่ได้ แกคิดจะโดดไปไหน อ้าวแม่งหนีไปแล้ว
แก
แกคิดจะออกนอกบ้านอย่างนั้นเหรอระวังตัวให้ดีเพราะฉันวิ่งจ็อกกิ้งอยู่แถวนี้
มาผมมีอะไรมาฝาก
พี่ทำแกวิ่งหนีไปไหน
ฉันไม่ได้วิ่งหนีแก อิจิโกะคุง สวัสดีวิ่งหนี
เออตาย
สวัสดีรันโอ้
หนีเข้าบ้านจ้าจะหนีเข้าบ้านเหรอจ้า
เอะเรเยอะเรเซ
หน่อย
แกมันขนมของฉันอ่ะ ต่อเพชรขนม
การการ
แกคิดว่าแกจะหนีรอดอย่างนั้นเหรอเจ้าขนมของฉัน แกก็คือไซตามะอย่างนั้นเหรอเร็ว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 เซวาเร็ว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 
ตายเถอะพี่บาม มา
ใครวะ โอราเซวาเร็ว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 โอ้เร็ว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 
บังใคร
โอ้อะเร็ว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 อะแย่แล้วสวารุอย่างนั้นเลย อ้า
ตีเวลาผมหมดพี่
มือเด้อมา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 เด้อ
พี่เรื่องผมพี่เรื่องผม
มือเด้อมาเด้อมาเด้อ มือเด้อมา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 เด้อ
แกก็เบียวใช้ได้ดีนะ แต่เวลาแล้วสินะที่จะจะโอ้เร็ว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 ใส่แกน่ะเออเสือวัวเร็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 ว
อันนี้ไม่ได้เบียร์ครับอันนี้หลอนนะ
เออเราแค่คิดว่าแกจะรอดอย่างนั้นเลยเจ้า
เหี้ยอะไรเนี่ย
แกคิดว่าแกจะรอดจากฉันได้ยังแกลาดช็อตฉันอย่างนั้นเหรอ แกก็ตายแทนมันซะเถอะ
บังใคร
บางใครอ่ะ
เธอคือใครฉันไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ว่าเธอตายแล้วอืออือสวารุโดคือสแตติก
สวารุโดเลยคือสไตล์ที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ย ไอ้ยี่นี่ลาช็อต
สโล
เตะแข้งซ้าย
เรือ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 
เว้ย
โมเสตายซะ
เรือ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 เสือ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 
เหี้ยเนี่ย
อยู่ละสามไอ้เหี้ย
กดไม่ติดทำไมกดไม่ติดอ่ะกูสาวว่าหลายรอบแล้วนะ ถึงเวลาแล้วสินะที่ฉันจะต้องออก บี เค บี
เอาใส่ธรรมะพี่
โอ้โอ้เร็ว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 แกคิดว่าจะหยุดฉันได้อย่างนั้นเหรอเร็ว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  แกคิดว่าแกจะหยุดฉัน แกคิดว่าแค่นี้จะหยุดฉันได้อย่างนั้นเหรอ
ผมแบบหยุดแล้วพี่ แต่พี่ต้องหยุด
เอาใส่ของพี่น้อยอย่าง
ตาย
โคตรแรง
อ่า
ตายเลย
พี่ของอนิเมะ
โอ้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 เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยนะวิ่งตามใครอ่ะวิ่งตามใครอ่ะโหลก็เหนื่อยหน่อยก็เหนื่อยหน่อยจริงแค่นั้นแหละ
แล้วไปเอาพี่แล้วไปแล้วไป
ก็เหนื่อยหน่อยก็เหนื่อยหน่อยอ่ะอ่าอ่าอ่า
เว้นนะเว้นได้ได้ดีได้ดีได้ดีกูช่วยกูช่วย
ได้ได้ไม่ได้
ได้ได้ดิ
มันมาแล้ว
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
ได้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 
เข้ามาดิเข้ามาดิ
โดราโด
อ้าวอ้าวรู้สึกไงอ่ะรู้สึกไงเวลาได้อ่ะออกไปไหนออกไปไหนอ่ะออกไปไหนอ่ะออกไปไหนอ่ะโหล
โง่กระจอกว่ะอยู่แต่ในบ้าน
อ้าวก็เข้ามาเองอ่ะ
อย่านะ
อยากจะต่อสู้ขนาดนั้นได้เลยโดดหนี
ใครไปนะ
เร็ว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 โอ้โอ้
เฮ้ยไม่ละโอ้โหตัวเดียว
ตัวเดียว แกชนะไปก่อนนะทริโอสักวันหนึ่งฉันจะต้องช่วยแม่ของฉันให้ได้
ตายแล้ว
ตายพี่ตาย
เราเราไม่ได้ทำเหมือนอนิเมะอ่ะพี่
ไม่ผม
ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้ยมาแล้ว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 
การเว้ย
กูแล้วกูแล้วไปฉี่ไปฉี่มาไปฉี่มาไปฉี่มา
โอ้นี่วิ่งมาจากห้องน้ำเลยวะเนี่ย
เออดิกูแบบโอ้โหยังไม่ได้เอา
ห้องน้ำก็จะเละเทะ
ชักกลับแทบไม่ทัน
เต็มทางอ่ะ เต็มทาง